ชีวิตเราต้องเดินต่อไปอ่ะ โม้อย่างเดียวไม่ได้ต้องสร้างด้วย เราซื้อมาใช้งานอ่ะเนาะไม่ได้ซื้อมาหล่ออย่างเดียว <laughs> เอาเรามาดูความสำเร็จกันหน่อยนะครับวันนี้ ดูเตาที่สองกันเลยโอ้โหมันงัดไม่ออกว่ะนี่ครับคือถ่านที่เราได้ มะม่วงนี่ดูแล้วมันน้ำมันเยอะเกินดูแล้ว ลักษณะมันยาอันนี้ยังไม่เป็นถ่านนะครับดูแล้วลักษณะคือน้ำเยอะเกิน มาดูใกล้ๆหน่อยเนี่ย มันยังไม่เป็นถ่าน ใช่ ทำไมมันถึงยังไม่เป็นถ่าน เราพี่ปิดดับแล้วเพราะจากถังแรกที่เปิดคือถ่านยังสุกไม่ค่อยดีนะครับ มะม่วงยังยังไม่ค่อยเป็นถ่านดี แต่อีกเตาหนึ่งดูอันนี้ เรียบร้อยดีครับ น่าจะ สำเร็จผล โอเคครับผมนี่เห็นเป็นไหมเป็นมะม่วงเลย เราไปแช่ตู้เย็น <laughs> ใครอยากกินมะม่วงมั้งครับ คอกแพะ แต่ยังไม่ได้เอาแพะมาลงนะครับเวลายังไม่ว่างเลย นี่ทำเล้าหมูต่อ วันนี้ไปซื้อหลังคามา เอามุงหลังคาต่อ จากหลังคาที่เราซื้อกันมาเต็มรถนะครับ เมื่อกี้ได้หนึ่งหลังนี่ได้หนึ่งหลัง อ๋อ อนาคตเราเริ่มอยู่ข้างหน้าแล้วเนี่ย <laughs> ถ่านเราถ่านเรา เตานี้ ดูแล้วถ่านจะยังไม่ค่อยสุกดีสักเท่าไหร่ต้องอบอีกทีนึง เตานี้เสร็จแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ แจม ว่าแต่ฟางหญ้าหมด ตอนเย็นต้องไปหาเจ้านายกินก่อน โอ้ยเหนื่อยนะเนี่ย ดูอากาศเย็นๆดิ บรรยากาศ ยามเย็น เก็บฟางหลังจากทำงานก่อน อากาศเย็นๆนะครับ ทำงานแล้วเราก็มาเก็บฟางแล้วเราก็ไปเก็บควายเข้าบ้าน อาบน้ำหาอะไรกิน แล้วก็เอาถ่านใส ส่กระสอบ กลับไปเอาถ่านใส่กระสอบก่อนดิ แล้วค่อยไปอาบน้ำ เอ้ย อรุณสวัสดิ์ครับ กวาก กวาก จากการทดลองเรานำ มะม่วงที่เราเผาแล้วเอามาเป็นถ่านแล้วนะครับ แล้วเรานำมาเผาดู ลองมาใช้ดูดูเกิดการเผาไหม้ ทั้งหมดนะครับ ความร้อนดีครับ เดี๋ยวเรามาทดลองกันต่อไปนะครับผม คือดูแล้วน้องติดดีครับ แล้วน้องก็ได้อ่างจากุชี่ของน้องแล้วนะครับ สบายเลย <laughs> แยกคนละมุมเลย <laughs> ในสระครับผมข้างบ้าน ตอนแรกว่าจะตัดหญ้าตอนนี้เขาทำให้เอี่ยมละ แหลมเลยเนาะ สบายเลย นี่นี้ <laughs> โอ้ยดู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 เขาเล่นน้ำ เพลินเขาละ อากาศ ร้อนแล้วพากินหญ้าพามากินน้ำนะ แล่มก็ไม่ได้หายไปไหนนะครับวันนี้ทำเยอะเลยวันนี้ว่าจะเผาสี่เตาเลย กำลังตัดไม้อยู่ ผ่าไม้ผ่าไม้ผ่าไม้ ไปยัง บ้านยัง มีแต่ล้มเหลวนะครับทำอะไรแล้ว แต่เราไม่เคยล้มเลิก ทำแล้วล้มเหลวเราก็ทำต่อ อย่างน้อยๆเราได้รู้หนึ่งสิ่งหนึ่งอย่าง ที่ทำแล้วล้มเหลว ทำอย่างนี้แล้วมันล้มเหลวนะ เราจะได้ไม่ทำอีก สี่เตาแล้วครับวันนี้ ของดีสุโขทัยเปล่าเนี่ย มะม่วงหรือแอปเปิ้ลเนี่ยให้ทายสิ เห็นเปลวไหมครับเปลวจริงๆแล้วเตาที่หนึ่งกับเตาที่สองมันติดก่อนนะครับคายแก๊สแล้วเตาที่สี่เริ่มมาแล้ว แต่สังเกตว่าเตาที่หนึ่ง จะมีแก๊สรั่วนะครับแก๊สออกจากข้างล่างครับใต้เตา น่าจะกังวลนิดหน่อยเพราะว่า กลัวไม้จะไม่สุก โอเคครับติดตามชมตอนต่อไปรอคายแก๊สทั้งสี่เตาครับ จะสุกไหมเนาะ แก๊สมันรั่วครับเนี่ย ได้ยินเสียงไหม มันไม่ออกปล่องใช่ไหม มันออกข้างล่างเนี่ย แล้วก็ยังไม่มาเลย เตานี้เตาที่หนึ่งที่ว่าแก๊สรั่วข้างล่างนะครับ ตอนนี้แก๊สคายเต็มที่แล้วออกข้างบนแล้วเห็นไหม นี่เตาที่สองก็ติดแก๊สแล้วเหมือนกัน เตาแรกนี่เป็นไม้มะม่วงนะครับติดแก๊สเร็วมากกว่าคนมากกว่าเตาอื่นเลยเพราะว่าไม้น่าจะแห้งแล้ว เตาที่สองนี่เพิ่งจะติดครับเป็นไม้สะเดานะ ดุนเท่าขาเท่าขาเท่าขาเลยอันนี้ทดลองดูว่าจะสุกหรือเปล่า ไม้ที่สามนี่เป็นไม้สะเดาเหมือนกัน เตาที่สี่นี่ก็ไม้สะเดาครับผม แต่แก๊สยังไม่มาเลยไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร ไฟไม่แรงหรือเปล่า อ่าแต่ทำท่าใกล้จะมาแล้วแหละ ไปไปมามา <laughs> หากเตาติดแก๊สแล้วนะครับคายแก๊สแล้วก็จะไม่ต้องใส่ฟืนแล้วครับ เขาก็จะเผาตัวของเขาเองละทีเนี้ย นี่ก็เช่นกันนะครับ ก็ไม่ต้องใส่ฟืนแล้วนะครับปล่อยเขาคายแก๊สแล้วก็จะเผาตัวของเขาเอง แต่สองเตานี้นี่ยังเลย ยังไม่รู้ลูกผีทุกคนเลยตะล่อมตะล่อมใกล้มาละ <laughs> เลยต้องใส่ไฟอยู่ครับผม